สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ตอนตี3นะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนเวลาเป็นตี3โอเคเรามาเล่นกันเลย ซึ่งไอ้พวกนี้ผมเคยมีหมดแล้วใช่ปะ อ้าว วันนั้นยังเปิดให้ผมใช้ได้เลย
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
โอเคปะโอเคครับ เดี๋ยวผม ขอโหลดแอปหนึ่งมาก่อน
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียวยาสีฟัน
ก็อันนี้จะสอนใช้ด้วยครับ
ซอยมีกรดอะมิโน
ดูว่าอะไรนะ
และกระซอยมีกรดอะมิโนจำเป็นและกระซอยอร่อย
เขียนว่าโปร
จำเป็น
Minecraft ครับ นี่ครับนี่โปร Minecraft จะเป็นนี่ครับโปร Minecraft จะมีที่สร้าง skin ด้วยไม่ใช่
การทำความสะอาดรับตรุษจีนช่วยสานสายใยแห่งความผูกพันได้
นี่ครับใครอยากใช้ครับเลือกเลย ต้องใช้นี้เท่านั้นนะครับ ส่วนดาบคู่จะเป็นเอาไว้ เล่นกับเพื่อน master สำหรับตัว เปิด Minecraft นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ ใช้ GM ไม่รู้ครับไม่รู้ ตอนนี้กำลังรออยู่นะครับมันมาหรือยัง มาเปิดเลยครับ เปิดเลยครับเปิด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  เปิดมาแล้วครับ ตอนนี้ผมจะเลือก skin แล้วนะครับ skin ของผมจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ อู้ PPAP ก็มี PPAP ก็มี จะพิมพ์ว่า303แล้วกัน ท้าทายอำนาจมืด นี่คือการท้าทายอำนาจมืด อินนาที303
สีดูลัก
นี่ครับ Energy 303จะหน้าตาอย่างนี้
เรื่องของสภาพอากาศกันค่ะ
แต่ไม่เอาตัวนี้ครับเอาตัวนี้กว่า
นะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 19 เตือนไปถึง
ท่านผู้ชมว่าตัวไหนดีกว่า
หนักถึงหนักมากระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 มกราคมนี้ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากจีนแผ่ลงมาอีกระลอกนะคะตอนนี้ประเทศเวียดนามตอนบนและทะเลจีนใต้แล้ว
เอาตัวนี้ดีกว่าครับเอาเลย
แล้วก็แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือในตอนนี้ค่ะทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น
ใช้ เริ่มเกมเลยครับ
ส่งผลให้ในช่วงวันที่ 15 ถึง
เริ่มแล้วครับ
21 มกราคม 2560 ภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุง
ยัง นี่ครับเริ่มเกมมาแล้วนะครับมันจะ ดำมืดๆก่อน
สงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะคะ
เดี๋ยวมันมาครับรอสักครู่
ส่วนช่วงวันที่ 22 ถึง 25 มกราคม 2560 ภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสงขลา
เราจะไปปราบ 303กัน
ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนที่ตกสะสม
ในตอนตี 3 AM อ้าว
น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และขอให้พื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังดินโคลนถล่มด้วย
เกิดอะไรขึ้นครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังแรงช่วงวันที่ 19 ถึง 25 มกราคม
นี่ครับชื่อสตีฟใช่ไหม ไม่ชอบ
เรือมีคลื่นสูง 2-3 เมตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
สตีฟ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
ซึ่งตอนนี้นะครับยังมีหลายพื้นที่ในภาคใต้ที่ยังคงถูกน้ำท่วมนะครับ
ถ้าอยากชื่ออย่างผมก็เอาไว้ได้นะ
อย่างจังหวัดสงขลาเนี่ยมีฝนตกหนัก
ผมชื่อ ip3james
น้ำป่าจากเทือกเขาแก้วครับไหลหลากลงมาท่วมหมู่บ้านแล้วก็โรงเรียนสถานการณ์น่าเป็นห่วงนะครับ ที่จังหวัดสงขลาครับมีฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นระยะทำให้น้ำป่าจากเทือกเขาแก้วมีสีเหลืองขุ่นไหลบ่าเข้าท่วมหมู่บ้านนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำโดยเฉพาะในพื้นที่หมู่
เขียนว่า
5ตำบลทุ่งตำเสาของอำเภอหาดใหญ่ครับได้รับผลกระทบหนักที่สุด
ip3james
ถูกน้ำป่าเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนมากกว่า 100 หลังคาเรือน พื้นที่การเกษตรอาทิสวนยางและก็สวนผลไม้
ก็ที่มันเขียนเวอร์ชัน
ถูกน้ำป่าไหลเข้าท่วมเป็นบริเวณกว้างครับ
1.0.0 ครับ ที่จริงมันมีจุด7 ด้วยข้างหลังครับ
นอกจากนี้โรงเรียนบ้านหนองครับตั้งอยู่ในหมู่บ้านจำเป็นต้องปล่อยนักเรียนกลับบ้านก่อนกำหนดตั้งแต่ช่วงบ่าย
มีจุด 7 ข้างหลังครับ ท่านผู้ชมไม่เห็น
เพราะว่าปริมาณน้ำป่าที่ไหลลงมาเริ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ
มันมีจุด 7 ข้างหลังครับ
ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับภาพมุมสูงบริเวณแม่น้ำตาปีของอำเภอสุคินครับ
เรา มาสร้างเซิร์ฟเลย
ยังแสดงให้เห็นภาพของมวลน้ำที่ยังคงท่วมทุ่งเป็นวงกว้างนะครับแล้วก็บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมคลองอีกไม่น้อยกว่า
เซิร์ ฟ
30 หลังคาเรือน ระดับน้ำในที่ลุ่มยังคงท่วมสูงกว่า
อะไรเนี่ย
1 เมตรครับแต่ว่าน้ำก็สามารถระบายลงทะเลได้อย่างต่อเนื่องและก็ยังมีการผลักดันน้ำของเรือและเครื่องผลักดันน้ำ
เขาสร้างเซิร์ฟกันยังไงกันนะผมสร้างไม่เป็นแล้วอ่ะ ก ดนี้ใช่ปะ
ซึ่งก็ทำให้ระดับน้ำที่ท่วมสูงในวันแรก
ปะ ใช่ไหม
ลดลงได้มากพอสมควรนะครับต่อกันที่จังหวัดตรังครับถือว่าอยู่ในระดับที่คลี่คลายบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังมีน้ำท่วมขังในที่ลุ่มของแม่น้ำตรังในตำบลหนองตุดของอำเภอเมืองน้ำยังท่วมขังโรงเรียนบ้านคลองตุดที่สองครับต้องปิดการเรียนการสอนแล้วก็ย้ายเด็กครูไปรวมกับโรงเรียนวัดไพศลในตำบลนาป่าลูกแพรเป็นการชั่วคราวนะครับขณะที่จังหวัดพัทลุงครับชาวบ้านที่อยู่ในบ้านสงขลาบ้านปากหวะหมู่ที่
ใช่ด้วยครับใช่ด้วย ตอนเวอร์ชันก่อนเราใช้ได้เวอร์ชันนี้ดูใช้ไม่ได้แหละ ไม่รู้เป็นไรก็ช่างมัน ผมจะเปิดโหมด
10 ในตำบลลำปำอำเภอเมืองครับต้องผวาอีกครั้งหลังจากที่ช่วงเช้ามีฝนตกหนักแล้วก็ลมแรง
hard ไม่ เอา hard
ทำให้บ้านเรือนชาวบ้านที่สร้างริมทะเลสาบซึ่งไม่ค่อยคงทน
เอา normal พอ
น้องเจมส์จะกินอะไรล่ะ
ถาวรหวิดถูกน้ำซัดนะครับขณะที่ทางเจ้าของบ้านหลายหลังต้องย้ายไปพักอาศัยอยู่ในเต็นท์ที่อยู่ริมถนนครับ
เฮ้ยมึงมาถามดิ กินข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับมีบ้านพักสองหลังในอำเภอแว้งพังถล่มลงไปในคลองหลังจากที่เกิดฝนตกติดต่อกันนานครึ่งเดือนน้ำกัดเซาะริมตลิ่งจนพังครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้ยังดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บขณะที่ทางเจ้าของบ้านยังต้องปักธงรอความช่วยเหลือจากภาครัฐอยู่นะครับ
ก็ชื่อแมปครับชื่อว่า 303 มาแล้ว Energy 3 ผมจะเจอไหม มาดูกันตอนนี้ยังตี3 อยู่
ต้องส่งกำลังใจแล้วก็ส่งความช่วยเหลือให้แก่พี่น้องทางภาคใต้ที่ประสบอุทกภัยกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ส่วนเหตุการณ์ต่อไปเราไปที่พิษณุโลกเลยนะคะชาวบ้านเนี่ยตกใจสุดขีดเลยค่ะ
พร้อมหมด เปิดคำสั่งได้
เพราะว่าไปเจองูจงอางยาวถึง 2 เมตรเลยทีเดียวนะคะ เลื้อยเข้ามาในบริเวณบ้านแล้วก็แสดงอาการดุร้ายอยู่ตลอดเวลา ต้องประสานเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยจับงูค่ะ โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะ ก่อนจะนำอุปกรณ์ช่วยกันจับงูจงอางขนาดใหญ่ยาว
ไม่สามารถเปิดคำสั่งได้
2 เมตรเลื้อยเข้ามาในบริเวณบ้านเลขที่
ดีกว่า
175 ถนนพญาศรีซอย 8 ตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองและงูก็พยายามจะเลื้อยไปมารอบบ้านด้วยค่ะ
มาเริ่มกันเลยมา ผู้ใช้เสียเวลาไป
สร้างความหวาดกลัวให้แก่ผู้ที่พักอาศัย ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุ เจ้าหน้าที่นั้นใช้เวลานานกว่า 20 นาทีจึงจับงูจงอางตัวนี้ได้
แล้วผม อ๋อ
ท่ามกลางความวกวนของคนในบ้านนะคะ
รอมันมาครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้งูตัวดังกล่าวเลื้อยวนไปมารอบบ้านอย่างรวดเร็ว
โอ้ไม่ครับ
แล้วก็ชูคอแผ่แม่เบี้ยขู่เป็นระยะด้วย จึงรีบประสานแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย
โอ้ไม่ครับค้างไปแล้วครับ
ให้มาจับงูปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ แล้วไปดูนาทีชีวิตกับการให้ความช่วยเหลือชายคนหนึ่งนะคะ ซึ่งไปติดอยู่ในท่อระบายน้ำบนถนนวิภาวดีรังสิต
อ้าวรอก่อนรอก่อนอ้าวมาแล้ว
น้ำนั้นสูงถึงคอเลยทีเดียวค่ะ
มาแล้ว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 
โดยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูกำลังหาทางช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งไปติดอยู่ในท่อระบายน้ำบนถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ
มาแล้ว มาแล้วครับ
ช่องเลนซ้ายสุดบริเวณบ้านตึกทานตะวันปากซอยวิภาวดี
รู้สึกไหมครับเวอร์ชันของผม
9 พอมองลอดลงไปที่ฝาท่อระบายน้ำไปเจอชายไม่ใส่เสื้อค่ะ
ใน 77จะไม่ค่อยยอมรับ สักเท่าไหร่
ยืนอยู่ในอาการหนาวสั่นแล้วก็มีน้ำจากท่อระบายน้ำสูงถึงระดับคอนะคะ ซึ่งตัวเขาเองก็พยายามจะดันฝาท่อขึ้นแต่ว่าไม่สามารถ
พี่ โอ้ ยต้องมาเปลี่ยนใหม่อีกครับ
เขาเลี้ยงก๋วยจั๊บฟรี เขาเลี้ยงก๋วยจั๊บฟรีไปกินไหม
ไม่ยัง
พูดถึงบ้านยายยมอ่ะ
เอามา
หนูก็ไม่ต้องไปกินไม่ต้องซื้อข้าวหมูกรอบไปกับย่า ไปกินก๋วยจั๊บฟรี
ไม่เอา ตอนนี้
อะไรไม่เอา
เรามา
อะไรไม่เอาล่ะ
โอ้ย มันยังไม่โหลดนะครับ มาดูกัน
ที่มูลนิธิร่วมกตัญญูได้ช่วยกันงัดฝาท่อนะคะ แล้วก็นำตัวชายคนดังกล่าวขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยเจ้าของ
อ้าวอ้าวอ้าว ไม่ค้างอีกแล้วค้างอีกแล้ว
อายุ 20 ปีบอกว่าลงไปหาของที่ทำหล่นนะคะ
ค้างเอาไม่ค้างแล้ว
ความวกวนจึงประสานตำรวจสายตรวจสน.บางซื่อมารับตัวและตามหาญาติต่อไปค่ะ
ปลามั้ง
ต่อกันที่เหตุไฟไหม้ครับอาคารสูง 17 ชั้น
เอาสมชาย
มาแล้วมาแล้ว โดนี
ออก่ไปแล้ว
จุดนี้เนี่ยพังถล่มลงมาแล้วก็มีเจ้าหน้าที่
เออวันนี้
โมนี้ครับ
ชีวิตอย่างน้อย
วันพระ
เราเล่นตอนที่ 3 จะเจอ
อ๋อน้าป๋าก็หมูให้ค้างตลาดมั้ง
Energy 303ไหม ตอนแรกตัดไม้ก่อนนะครับ ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ก่อนครับ ได้แล้ว
พลิกเป็นภาพขณะที่ทางสถานีโทรทัศน์ของอิหร่าน
ตัดเยอะๆครับ
รายงานสดนะครับเหตุเพลิงไหม้บนอาคารฟาสโก้สูง 17 ชั้น ตั้งอยู่ในย่านชุมชนของกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านครับระหว่างนั้นมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังเข้าไปดับไฟข้างในอาคารแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำอยู่บนกระเช้าด้านนอกแต่ว่าจู่ๆในอาคารดังกล่าวพังถล่มลงมาอย่างรวดเร็วเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะครับอาคารที่เคยตั้งตระหง่านก็พังราบครับเหลือแค่กลุ่มควันขนาดมหึมาพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วก็กระจายไปทั่วบริเวณ
เดี๋ยวอ๋อลืมไปแล้วเสกของได้ จะรู้บอกแสดงพิกัดด้วยครับแล้วก็ เลเวลสูงสุดเลย
เรามีคลิปภาพอีกมุมนะครับที่มีผู้บันทึกไว้ได้บนอาคารสูงครับก็จะเห็นชัดเจนว่าอาคารพังถล่มลงมาอย่างรวดเร็วจนสร้างความตกตะลึงให้กับผู้ที่ถ่ายคลิปนี้นะฮะไปดูภาพช่วงนี้ครับ
เลเวลสูงสุดเลย แล้วก็สี่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เวลาประมาณ 8 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะครับได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่
เทปีกมาก่อนอันหนึ่ง
อาคารครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิง 200 นายเร่งเข้ามาดับไฟทั้งด้านในและก็ด้านนอกเพลิงลุกลามอย่างรุนแรงครับซึ่งความร้อนจากเปลวไฟที่ลุกไหม้นานหลายชั่วโมงทำให้ตึกบาสโกที่สร้างมานานนับ
สเต็กดาบเพชร
50 ปีพังถล่มลงมาอย่างรวดเร็ว
มาเสริมพลัง
สื่อของทางการอิหร่านนะครับรายงานบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยมีรายงานว่านักดับเพลิงอย่างน้อย
ดาบเพชร
30 นายเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ซึ่งจำนวนผู้เสียชีวิตอาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีกครับเพราะเชื่อว่ามีผู้ที่ติดอยู่ภายใต้อาคารที่พังลงมามากกว่า 100 คนเนื่องจากช่วงเกิดเหตุนั้นมีพ่อค้าแม่ค้า
ไม่กระแทกครับ
ในอาคารครับขณะที่มีประชาชนได้รับบาดเจ็บประมาณ 30 คนส่วนนักดับเพลิงนั้นบาดเจ็บอีก
เพิ่ม
45 คนนะครับทางโฆษกของกองดับเพลิงในกรุงเตหะรานครับบอกว่าก็มีการพยายามแจ้งเตือนเจ้าของอาคารแห่งนี้หลายครั้งแล้วเรื่องที่ไม่มีระบบรักษาความปลอดภัยแล้วก็มี
เอามาสองอันใช่ไหม
ในอาคารนะครับ
ขอโทษผมเอามาสองอัน
ซึ่งเคยเกิดเพลิงไหม้มาแล้วหลายครั้งส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับ
ต่อไปครับ นี่
จากโศกนาฏกรรมในต่างประเทศกลับมาที่บ้านเราเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้เกิดไฟไหม้ใหญ่ที่บริเวณย่านสุขสวัสดิ์ค่ะบริเวณซอย 26 นะคะเป็นบ้านเช่ากว่า
ต่อไปเอาอะไร ต่อไปแอปเปิลทองมา
10 หลังที่ถูกเพลิงลุกไหม้แล้วก็ยังลามไปติดไฟฟ้าที่บริเวณด้านหน้า สายไฟดังกล่าวพอถูกเปลวไฟลุกไหม้ก็มีเสียงคล้ายระเบิดดังเป็นระยะ
แอปเปิลทอง
ด้านหน้าจุดเกิดเหตุยังมีรถยนต์ 10 ล้อจอดอยู่อีกด้วยสร้างความหวาดผวาเป็นอย่าง
มาครับยังไงก็ใช้ไม่หมดหรอก
อืม
มากไปดูภาพกันค่ะ
ใส่ปีก
อืม อืม
ตอนนี้มันยังไม่มืดเลยนะครับเราจะมารอกัน
อืม อืม
จะเจออะไรไหม
อืม อืม อืม
ผมว่าเปิดโหมด hard เลยครับ แต่ผมเปิดเองครับ
อืม
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ใช้ Facebook รายดังถ่ายเอาไว้นะคะคุณผู้ชมขณะที่
ใครอยากเล่นโหมด hard บ้างครับ เอาโหมด hard ก็ได้ครับเอาโหมด hard
เกิดที่บ้านเช่าหลังหนึ่งในซอยสุขสวัสดิ์
อืม
โหมด hard แล้ว
26 กรุงเทพมหานครค่ะ ในคลิปจะเห็นว่าไฟ
เพราะว่าผมสู้มันได้อยู่แล้วมีดาบตั้งเยอะตั้งเยอะ
ส่งเสียงดังคล้ายระเบิดเป็นระยะ บริเวณด้านหน้า
ลืมไปครับ
มีรถจอด
ผมไม่มีชุดเกราะ
คันนะคะสร้างความตื่นตระหนกให้แก่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เนื่องจากว่ารถคันดังกล่าวติดก๊าซด้วย
ครับก่อน ชุดเกราะเอาชุดเกราะธรรมดานะครับ
เกิดระเบิดรุนแรงขึ้นมาได้ เจ้าหน้าที่ต้องระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงโดยใช้เวลาประมาณ
ชุดเกราะ
30 นาทีจึงควบคุมเพลิงไว้ได้ค่ะ
เครื่องมือ
สอบสวนชาวบ้านในพื้นที่ทราบว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดดังออกมาจากบ้านหลังหนึ่ง
ชุดเกราะจะอยู่ในหมวดเครื่องมือวะ เนี่ย
จากนั้นก็มีเปลวไฟลุกลามอย่างรวดเร็วโดยมีบ้านเช่าขนาดเล็ก
เพชรเพชรเพชร เอาเพชรหมดเลยครับ ในการปรับโหมด hard ผมยอมทุกอย่าง
หลังและรถยนต์จอดอยู่ริมถนน1คัน ถูกเพลิงไหม้ได้รับความเสียหาย
อืม
เคราะห์ดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะส่วนสาเหตุนั้นคาดว่ามาจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ
รถไทยก็ไม่รู้เออ ไม่เอามาเอาออก
หลังที่เกิดเหตุไฟไหม้เครื่องรางพลาสติกของโรงงานรีไซเคิลที่จังหวัดอ่างทองนะคะเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ
อุ้ย อะไรวะ
1 ชั่วโมงจึงสามารถควบคุเพลิงเอาไว้ได้ส่วนสาเหตุนั้นมาจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ
อะไรวะ เฮ้ย อย่าทำ
อืม
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของสำนักงานเทศบาลโพธิ์ทองช่วยกันฉีดน้ำดับไฟที่ลุกไหม้เครื่องหลอมพลาสติกของโรงงานรีไซเคิลซึ่งอยู่ที่เลขที่
เฮ้ย แบบนี้เหมือนเคยเห็นพี่คนนึงเขาเล่นเลยอ่ะ เขาเจอ 303
68 หมู่ 4 ตำบลบ่อแร่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะคะมีกลุ่มควันแล้วก็แสงเพลิงพวยพุ่งออกมา
ตาเอาเปลี่ยนตายของไม่ตก
จากเครื่องหลอมพลาสติกขนาดใหญ่เครื่องที่ 1 ซึ่งอยู่บริเวณด้านหลัง เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
อย่าคิดว่าจะฆ่าเรา
สอบสวนทราบว่าช่วงที่เกิดเหตุนั้นเป็นช่วงที่ไม่มีการทำงานค่ะ คนงานก็พักผ่อนอยู่ที่บ้านพัก แต่ว่ามีคนงานเห็นกลุ่มควันและไฟลุกขึ้นมาจากในโกดัง
ป้องกันระเบิดครับ
รีบออกมาดูพบว่าเกิดไฟไหม้ และตะโกนเรียกคนงานด้วยกันมาช่วยกันดับไฟ และแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือ
ผู้เล่น
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเกิดมาจากไฟฟ้าลัดวงจร
ไม่มีตายของไม่ตกหรอ
บริเวณแผงควบคุมเครื่องก่อนที่จะเกิดลุกลามค่ะ
คุณผู้ชมครับมีการพบระเบิดในกล่องพลาสติกนะครับแล้วก็ไปวางอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควในจังหวัดกาญจนบุรีครับรถไฟเนี่ยต้องหยุดวิ่งนานนับชั่วโมงครับก็คาดว่าเป็นของวัยรุ่นที่กลัว
ตายของไม่ตกมันอยู่ไหนครับ ตายของไม่ตก
จังหวัดกาญเนี่ย
ความผิดแล้วก็เอาไปทิ้งเอาไว้ครับ
สะพานนั้น
ทางเจ้าหน้าที่เดินตรวจรางรถไฟครับก็ไปพบกล่องปริศนาวางทิ้งเอาไว้บนสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับในจังหวัดกาญจนบุรีพอเข้าไปเปิดดูเนี่ยก็พบเป็นระเบิดมือลูกเกลี้ยงแบบ M26 ครับมีสลักติดอยู่พอเห็นภาพปริศนาลอยในกล่องพลาสติกจึงรีบวิทยุแจ้งเตือนให้เจ้าหน้าที่ประจำรถไฟขบวนที่
อ๋อนี่ครับการ ป้องกันไอเทมระดับ โอเคแล้วมา
260 สายน้ำตกธนบุรีหยุดวิ่งไปก่อนนะครับเนื่องจากเกรงว่าแรงสั่นสะเทือนอาจจะทำให้เกิดระเบิดขึ้นมาได้
เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่ คิดว่าสู้อะไรได้
โดยได้มีการประสานหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบครับก็พบระเบิดดังกล่าวยังติดอยู่ตามปกติแต่ว่ามีสภาพเก่าไม่น่าจะพร้อมใช้งานครับจึงมีการเก็บระเบิดลูกดังกล่าวไปทำลายตามขั้นตอนพร้อมเปิดเดินรถไฟได้ตามปกติสอบถามผู้ที่พบระเบิดนะครับบอกว่าขณะเดินตรวจรางรถไฟพบกล่องวางอยู่ครับพอเปิดดูเจอลูกระเบิดจึงแจ้งตำรวจพร้อมกับมีการกันนักท่องเที่ยวออกนอกบริเวณและประสานรถไฟสายธนบุรีน้ำตกหยุดวิ่งชั่วคราวนะครับ
เออจอตาย เนี่ยผมเคยเห็นพี่คนหนึ่งเขาเล่นน่ะ สงสัยว่าผมต้องเสกท็อตช ไอเทม เร็วเร็วเร็วกลัว เครื่องมือ คบไฟ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าระเบิดลูกดังกล่าวนั้นน่าจะเป็นของวัยรุ่นที่กลัวความผิดแล้วก็กลัวถูกตรวจค้นจึงนำเอาระเบิดลูกดังกล่าวใส่กล่องแล้วก็มาวางทิ้งเอาไว้นะครับ
ส่วนช่วงหน้าค่ะกลับมาดูความคืบหน้าหลังจากที่สร้างความตื่นตกใจให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะกับรถบรรทุกขยะค่ะที่มีการเอามือยางแล้วก็เท้ายางไป
เสร็จแล้วครับเอาคบไฟหรือท็อตมา ไม่เอาแล้ว ได้แล้วครับคบไฟหรือท็อต
เมื่อวานคืนก็ออก
ติดไว้บริเวณท้ายรถสร้างความสยองให้กับผู้ที่พบเห็น
มา
ตีนโด
ล่าสุดคนขับถูกจับแล้วนะคะพร้อมกับ
มามือโดมา
อืมเป็นไรอ่ะ
มีบทลงโทษด้วยสักครู่ติดตามค่ะ
นะ
มันเป็นไร
เฮ้ยจะเจอไหมครับจะเจอเปล่า
พลาสติก
อืม
ฟันอย่างก็คนเลย
อืม
นาดาไปหาซุปไก่สกัดที่ลูกชอบให้คุณแม่หน่อยสิคะ
ไม่เจอครับเซิร์ฟนี้จะเสียอะไรก็เสียได้เลย
ก็คิดช็อกโก้มีประโยชน์จากซุปไก่สกัด
ไม่มีอะไรเลยครับ
Blue Scope เทคโนโลยีออสเตรเลีย นี่แหละ ฝันของผม เก็บเงินพาลูกไปเล่
25 26 26วันจ่ายนะ
ไปโรงพยาบาลก่อน ไม่อะ
ห่อขนมวันที่26 ไม่เคย
เงินเก็บหายฝันก็หาย ทำประกันเพราะห่วงใย
ใบตองเรามีใบดีๆไหมล่ะน่ะเย็บกระทงมัน
ให้เงินชดเชย
ผมว่าตอนนี้ผมติดเกาะอยู่นะครับ
ที่25 ตัดเลย
เมื่อนอนโรงพยาบาล
ติดเกาะใช่ปะไม่ได้ติดเกาะ
ชีวิต
น่าจะติดหรือไม่ติด
ไปต่อ ที่ไทยพาณิชย์
ตัดมาให้หนูถามหนูก่อนเย็บมันจะนุ่งเองหรือว่าจะ
น่าจะติดเกาะนะ ไม่ได้ติดเกาะครับ อยู่ในเกาะ ตอนนี้
ตัวแน่
อุ๊ย โอ้ ตอนนี้ป่ามันรกมากเลยครับ
อาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนแอนตาซินเจล ท้องอืดจุกเสียดแน่น
ปล่อยมันก่อน หน้าบ้านนะ
โรคกระเพาะอาหารแอนตาซินเจล
ไอ้
ตอนนี้ยังไม่เจอ 303 เลย
ดอกเฟื่องฟ้านั่นน่ะไว้ มันรก ดอกกระดาษน่ะมันร่วง
มาเปลี่ยนตอนกลางคืนเลยครับ
ดอกมันก็ร่วงเกิน
ถ้าเป็นอย่างนี้ กลางคืนไม่ล็อก
ใบ ต้นนั้นน่ะหน้าโค่นทิ้งว่ะ ขนุนในฉันจะได้โตขึ้นไอ้มันดี
เอามาเลย มาดิ ไม่กลัวหรอกครับ
มันจ้างใครมาโค่นหรือวะ
เปิดรับสิ่งดีๆสัมผัสกับสิ่งใหม่ๆ สัมผัสกับโยเกิร์ตที่มีจุลินทรีย์ LB
นี่
สัมผัสกับโยเกิร์ตพร้อมดื่มที่ไม่เหมือนใคร
อุ้ย อะไรวะ
สัมผัสกับสองรสชาติใหม่
เมื่อกี้เห็นไหมคาถา
โรยัลฟูจิ
หรือต้นไม้วะเนี่ย
สารจุลินทรีย์ LB81
น่าจะต้นไม้ หล่อนไปได้ครับผมอะ
เมจิบัลแกเรีย
ไม่กลัวหรอกครับ ไอเอ็นนาที303
เรียประโยชน์ดีๆที่คนรักตัวเองเลือก
ตอนนี้มันยังไม่มาเลยครับ ตอนนี้ประมาณมืดแล้ว
เคเทเบิลเทเบิล
ยังไม่มีอาการใดที่ 303จะมา
ตูดนี่ ตูดยังใหญ่เลย
เฮ้ย ตอนนี้เหมือนผ้าเอาไว้ทำผ้าคลุม303
เมื่อวานโยม ต้มก๋วยจั๊บสงสัย 40-50 โลก็ไม่รู้เส้น
เจาะจอ
เลี้ยงวันนี้
อ๋อลืมไปมีแอปเปิลทอง
พ่อ ครบ100 วันวันพ่อ
แอปเปิลทอง
ไม่รู้อ่ะ
ที่ไหนต้มเลี้ยงที่ไหนเรา
หน้าบ้านมัน
อ๋อหน้าบ้าน
แอปเปิลทอง enchant ครับ
แค่หมดแค่ไหน
ทำเยอะว่ะเยอะ
ตอนนี้
เมื่อวาน พวกอีกัญญาพวกอีนกมาช่วยฉีกเส้นอ่ะถุงละ10 โลอ่ะ2 ถุงไปแล้วแล้วก็กำลังฉีกกันอยู่
โจ้ตายไปซะ
ไม่รู้ เออเขา
ตอน
มีคนช่วยกันน้อยแต่ยายยงเขา
รู้สึกว่า ผม
วันเกิดเขาด้วย วันเกิดใครไม่รู้องค์กันในหลวงครบ100 วันเลย
เราปรับโหมด hard อยู่ใช่ไหมครับ
หนูจะเอากับข้าวหรือเปล่า
อุ้ย เยอะแล้ว
เออแล้วก็ไม่ใช่จะซื้อลาบมาไหว้เปล่าหรอก กูจะไอ้เห็ดน่ะมันเยอะเรากินไม่หมดแล้วไม่ได้แบ่งไปให้เพชรมันไอ้ชลีมัน
ก็
ไม่ใช่
ผมว่าผมเอาดาบธรรมดาด้วยดีกว่า
ยัง มันยังไม่ได้แกะเพราะว่า มันรัดมาเราแกะเราต้องทำเลยไม่งั้นจะเสีย
เพิ่ม ดาบธรรมดาได้แล้วครับ
เอา
สีทาภายใน
ลาบขนมอะไร
จาก TOA แปรงสีฟันซิสเทมมาซอฟต์แอนด์ฟิน นมผง S26 โปเกสโก บริษัท TOT จำกัดมหาชน คุณผู้ชมคะหลังจากที่สร้างความตื่นตกใจให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะจากการ
ดุกย่าง
ตอนนี้ยังไม่เจอ 303สักที
เอา
เอายางเท้ายางซึ่งเป็นชิ้นส่วนคล้ายกับชิ้นส่วนของมนุษย์นี่นะคะไปติดไว้บริเวณ
ลาบปี๊บ
เข้า
หลังคารถแบบนี้
ไปใหม่ครับ
ก็สยองแล้วค่ะล่าสุดเรียกว่าถูกจับและปรับแล้วนะคะเพราะถือว่าเป็นความผิดชัดเจน
เดี๋ยวเดี๋ยว จุดก่อนเดี๋ยวนึกไม่ออก
ตอนนี้ยังไม่เจอ 303 สักตัวเลย
มีการแชร์คลิปนี้นะคะผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเป็นภาพรถบรรทุกขยะ 18 ล้อที่มีภาพชิ้นส่วนของมนุษย์
จำไว้ 303
มือแล้วก็เท้ามาติดเอาไว้สร้างความสยองให้กับผู้พบเห็นล่าสุดค่ะสำนักงานขนส่งจังหวัดนครปฐมสาขากำแพงแสนได้มีการตรวจสอบจากเลขทะเบียนรถพบว่าเป็นรถขนส่งขยะจากกทมนะคะ
ตอนนี้ยังไม่เจอ 303 หรือมันจะไม่
มาที่บ่อขยะในพื้นที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมก็เลยมีการเชิญตัวคนขับรถพร้อมกับเจ้าของบริษัทมาสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
มาดิ มา โอ้โหโอ้โห
รถบรรทุกบอกว่าไม่รู้ว่ามีแขนและก็ขาลักษณะคล้ายกับมนุษย์มาติดอยู่ที่หลังคารถของตัวเองมาทราบภายหลังว่าคนงานที่บ่อขยะเป็นคนนำมาแขวนไว้ขอยืนยันว่าไม่มีเจตนาที่จะทำให้ผู้ขับขี่นั้นตื่นตกใจค่ะ
ว้า ตาย ตายให้หมด เนี่ยถึงผมจะเปิดโหมด
หมายถือว่า
hard ก็ไม่เป็นไร
เอามาเหน็บไว้ แล้วมันคืออะไรมันคือชิ้นส่วนอะไรครับ เป็นชิ้นส่วนของตุ๊กตา อ๋อเราก็ เหน็บไว้นี่เรารู้ไหมครับว่าเขา ไม่รู้มันก็มาอย่างเงี้ย เหมือนเอามาเหน็บแกล้งเรา เราไม่ได้ติดเองยืนยัน ติดเองครับ อ๋อ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดนครปฐมสาขากำแพงแสนบอกว่าการที่นำวัสดุที่มีลักษณะคล้ายกับชิ้นส่วนมนุษย์มาติดหลังรถแบบนี้นะคะถือว่าเป็นความผิดชัดเจนเบื้องต้นสั่งปรับเป็นเงิน 2,000 บาทในข้อหาแผ่นป้ายทะเบียนไม่ชัดเจนแล้วก็จะมีการจับรถทุกประเภทที่ทำเช่นนี้ด้วยค่ะ
รู้สึกหมอกมันเยอะมากนะ เออว่ะ หมอก
คุณผู้ชมครับเราไปต่อกันที่คลิปอุบัติเหตุนะครับ
ตอนนี้ยังไม่เจออะไรเลย
ขวาอยู่ดีๆครับปรากฏว่ามีการ เปลี่ยนเลนอย่างกระทันหันนะฮะไปขับเลนกลางแล้วก็ไปชนท้ายรถเบนซ์นะครับเป็นภาพจากกล้องติดหน้ารถนะฮะคุณผู้ชมสังเกตนะครับอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์คันนี้ฮะรถ BM นะฮะอยู่ฝั่งซ้ายเลน
เราต้องการแสงสว่าง
อยู่ดีก็เปลี่ยนเลนมาเลนกลางกระทันหันแล้วก็นี่ฮะชนท้ายรถเบนซ์ที่ขับอยู่เลนกลางนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนมอเตอร์เวย์นะครับมุ่งหน้าพัทยาในตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณ 9 นาฬิกาวันที่
มาก มันมืดมากครับ เฮ้ย เฮ้ย creeper
18 มกราคมที่ผ่านมา เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับทำให้รถเบนซ์คันสีขาวที่อยู่เลนกลางเนี่ยไฟท้ายแตกครับแล้วก็กันชนหลังด้านขวาถูกชนเสียหายขณะที่รถ
creeper เสก ยังไงอยู่
BM คู่กรณีที่จอดอยู่เลนขวาสุด
ฟ้าผ่าฝนตกแรง
สภาพด้านหน้าซ้ายก็พังยับเยินครับหลังจากที่คลิปนี้ครับถูกแชร์ในโลกออนไลน์เพื่อนของคนขับรถเบนซ์ครับได้ออกมาโพสต์
กลางคืนล็อก แน่ ล็อกไปแล้วกลางคืน อุ้ย
อยู่ดีก็เปลี่ยนเลนกระทันหันครับแล้วก็มาชนท้ายอย่างเร็วสังเกตจะเห็นว่าเจ้าของรถเบนซ์ที่เปลี่ยนเลน
อุ้ยฟ้าผ่าเยอะมาก
เพื่อนของคนขับรถเบนซ์เนี่ยออกมาโพสต์
โอ้ดูดิครับ
รถ BM
เกือบไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ที่
อุ้ย
คนขับรถเบนซ์เปลี่ยนเลนต้องเบี่ยงโดยคาดว่าอาจจะเป็นเพราะรถไม่มีสัญญาณไฟ
เมื่อกี้เจออะไรมะ
ทำให้ต้องจ่ายค่าซ่อมทั้งรถของตัวเองและคู่กรณีแต่ว่ายังดีครับมีคนที่บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้นะฮะก็เลยว่าเป็นหลักฐานจากเหตุการณ์นี้นะครับหลายคนเนี่ยเข้ามาวิจารณ์ครับถึงเจ้าของรถ
แป๊บครับ เปิด
BM พร้อมกับตั้งคำถามถึงสาเหตุที่เปลี่ยนเลนพร้อมกับเสียงเรียกร้องให้ผู้ก่อเหตุลงโทษและคู่กรณีด้วยครับ
อุ้ย ฟ้าผ่าด้วย
ส่วนทิศทางความเหตุการณ์ในเรื่องนี้
ก็เราจะมาดูในโอ้ยเจ็บ
และสถิติและตำรวจทางหลวงที่เป็นเจ้าของคดีครับแต่ว่าหลังเกิดเหตุพยานคนเจ้าของรถทั้งสองคนตำรวจนะครับในการ
โหมด hard มันก็ยากจริง
บางละมุงพร้อมกับตรวจสภาพรถทั้งสองคันแล้วก็ให้เจ้าของรถนำรถกลับ
มันยากจริงครับ
เรื่องคดีความในเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ได้มีการสรุปนะครับแต่ก็จะมีการนัดคู่กรณีทั้งสองคันนี้
โอ้ยโจ้ย
เบื้องต้นนั้นมีการตรวจส่วนเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายที่ละครึ่ง
เฮ้ย ถือได้ไงวะ จอ
อุบัติเหตุ
จอ
ที่
อ๋อลืมไปปรับโหมด hard
ครอบครัวเสียชีวิตเลยนะคะ ปั๊มหัวใจช่วยเหลือ
ตอนนี้ยังไม่เจอ303ฝนตกแรง
ที่
ฝนตกแรงแล้วมันเหมือนหมอกมันลงอ่ะ
ของมอเตอร์อยู่ที่
ผมกำลังจะตรวจสอบว่าแถวนี้จะมีรอยอะไรไหมอ่ะ เจอครับรอยหนึ่งอันนี้รอยอะไรเอ่ย ตอนนี้ยังตี 3อยู่
เสียชีวิตเจ้าหน้าที่ตำรวจ
รอยนี้ดูไม่ออกครับแต่ ทิ้งเป้าหมาย
เสียหลัก ถนน เสียชีวิต แล้วก็ 34 คน เจ้าหน้าที่กู้ภัย
เฮ้ย คิดเหรอ
เสียชีวิต
จะทำอะไรจะทำอะไร
จังหวัดราชบุรีเกิดเหตุที่
ตอนนี้ฝนตกแรง เฮ้ยเจอรอแล้ว เฮ้ยมันเหมือนมี รูนะครับรู
ที่อยู่ใน
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยก็รูอ่ะ ว่า ก็ดูไม่ออกเหมือนกัน
แต่ว่าที่เกิดเหตุนั้นมีฝนตกตลอดทั้งคืนคาดว่าจะมีฝนตกถนนลื่นน่าจะเป็นสาเหตุ
ยังไม่เจออะไร เฮ้ย ถ้ำนี้หรือเปล่าวะ
เหตุการณ์ต่อไปนะครับเป็นตำรวจหนุ่มครับพาแฟนสาวนั่งซ้อนท้ายรถบิ๊กไบค์กลับบ้านแต่ปรากฏว่าไปชนกับรถกระบะครับทำให้รถเสียหลักล้มกับรถพ่วงในนะครับฝั่งฉะเชิงเทรานะครับ
ฮะ อะไรครับ
ตำรวจสภ.บางปะกงตรวจสอบบริเวณจุดกลับรถถนนบางละ
ตอนนี้ครับ
ช่องทางด่วนขาเข้ากรุงเทพมหานครในอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา ที่เกิดเหตุพบรถบิ๊กไบค์ครับพลิกคว่ำอยู่กลางถนนใกล้กันพบร่างนางสาวอรวิภาสว่างเพ็งนอนเสียชีวิตจมกองเลือดนอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งคนครับชื่อสิบตำรวจตรีกิติพันธ์การเพียร
เราต้องการที่ขุด ไอเทม ที่ขุด อันเดียว
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลพระราชวังครับได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส
ได้แหละที่ขุด
โรงพยาบาลก่อนหน้านี้ใกล้กันพบรถกระบะสองคันจอดอยู่ครับสอบสวนทราบว่าขณะที่รถกระบะคันแรก
ไม่รู้ว่ะ ไม่เจออะไรเลยครับ
เร่ไม่ทันระวังนะครับรถกระบะกำลังจะเลี้ยวกลับรถจึงพุ่งชนท้ายแต่ว่าระหว่างที่กำลังรอทำการเลี้ยวเนี่ยมีรถบิ๊กไบค์ที่สิบตำรวจตรีกิติพันธ์
จุ กลัวมาก
ผู้ตายนั่งซ้อนท้ายเกิดอุบัติเหตุชนรถกระบะจนเสียหลักล้มครับทำให้มีรถพ่วง
กลัว 303 ในห้ามนี้ตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรเลย
ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีครับเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกับต้นไม้บนถนนสาย 324 ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราในอำเภอศรีมหาโพธิ์ครับสภาพรถพลิกคว่ำโดยมี
ตอนนี้ยังไม่เจออะไรเลย
รถทะเบียนที่สอง5ตัวรถ
ยังไม่เจออะไรนะครับก็
เสียชีวิตในเวลา
อุ้ย
จากหลักนะครับผู้ตายแต่ว่าอาวุธความเร็วครับเกิดเสียหลักตกร่องกลาง
ซอมบี้ก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนะ
ส่วน
เฮ้ยอะไรวะ แล้วเมื่อกี้อะไรสีขาวๆนะครับ
ที่กรมสรรพากร
หน้าฟ้าผ่านะ ไม่ใช่303หรอกเห็นไหม303ไม่มีจริงหรอกครับ เจ้าโอ้ย
เสียชีวิตไปแล้ว6 ราย20 ปีอำเภอ
ลองกินแอปเปิ้ลทอง
เกิดเหตุ
ตอนนี้ยังไม่เจออะไรครับก็สรุปได้ว่า Minecraft เวอร์ชัน 1.0.0.7 ไม่มี303ก็สรุปได้ว่าเวอร์ชัน 1.0.0.7 ไม่มี303เห็นไหมผมท้าทายอำนาจมืดยังไม่เจออะไรเลย เจอแต่ซอมบี้ใส่ชุด เนี่ยครับไม่ได้เจอเลย สำหรับไอ้พวกที่หาว่า303อาจจะใส่ add-on หรือไม่ที่เป็นรอยก็อาจจะทำเซิร์ฟมาเองแล้วก็ ไปขีดเส้นลงรอยแล้วมันก็มานะครับ ก็สรุปได้ไม่มี303โอเค คลิปนี้ครับถ้าเอ้ย ครับ ชอบ ก็คลิปนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ ไม่มี303จริงๆสรุปเลยบ๊ายบาย